โว้โหในซัมเมอร์นี้นะครับ นอกจากแสงแดดและอากาศที่ร้อนระอุแล้วนะครับ วันนี้ผมมีหูฟังรุ่นใหม่มาแนะนำครับ ต้องบอกเลยว่าร้อนแรงไม่แพ้อากาศบ้านเราเลยทีเดียวครับโอ้โหจะแรงอะไรขนาดนั้นครับ มันเป็นของที่เฟี้ยวมากๆครับ คุ้มค่าคุ้มเวลาแน่นอน เราไปดูกันดีกว่าครับ ว้าว อู้ สำหรับวันนี้นะครับตัวแรกก็คือ SoundPEATS RunFree Lite และตัวที่2 FIIL Belt เราไปเริ่มจากสเปคของหูฟังตัวแรกกันก่อนเลยครับ SoundPEATS RunFree Lite นะครับ เป็นบลูทูธ 5.3 ครับ ชิปเซ็ตเป็น WQ7033MX codec ได้ทั้ง AAC และ SBC Driver 16.2 มิลลิเมตรมีไมโครโฟนข้างละ2ตัวระยะเวลาการใช้งานได้ 14-17 ชั่วโมง กันน้ำระดับ IPX4 ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ จะมี SoundPEATS App และ Game Mode ครับ ส่วนตัวที่ 2 หูฟัง FIIL Belt ซึ่งแพ็กเกจสินค้าที่วางขายจะไม่ใช่กล่องแบบนี้นะครับ สเปคของ FIIL Belt มีดังนี้บลูทูธเป็นบลูทูธ 5.3 codec ได้ทั้ง AAC และ SBC Driver 13 มิลลิเมตรไมโครโฟนมีข้างละ1ตัวพร้อม AI ENC ระยะเวลาการใช้งาน 6 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จด้วยจะได้ 30 ชั่วโมงครับ กันน้ำระดับ IPX4 และฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมี FIIL Plus App ครับ หลังจากที่เราได้ดูสเปคสินค้าไปแล้ว เราไปฟังเสียงจากสินค้าจริงกันดีกว่าครับ
Bite your face despite your nose. 17 and a half years old.
ที่ได้ฟังกันไปนั่นคือ SoundPEATS RunFree Lite นะครับ เสียงเบสเป็นเสียงกระเดื่องได้ยินชัดเจน กระชับมาเป็นลูก ย่านเสียงกลางเนื้อเสียงร้องมีความหนาหนาอุ่นๆ รายละเอียดเสียงชัดเจน ให้ความรู้สึกกว้างๆ สบายๆ ย่านเสียงสูงฟังง่าย ได้ยินรายละเอียดเสียงแหลมของเครื่องดนตรีค่อนข้างชัด ไม่บาดหูหรือเสียดหูเลยครับ ส่วนเวทีและมิติเสียงนั้นฟังแล้วรู้สึกว่ากว้างไกล ให้ sound รวมๆหนาอุ่น เคลียร์ชัดในแต่ละย่านเลยก็ว่าได้ครับ ถือว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยครับ ต่อไปเราไปฟังอีกตัวหนึ่งกันดีกว่าครับ
What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something, something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry my service bad. My bad. When I wake up, you're not Next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need an
ที่ได้ยินกันไปนั่นคือเสียงจริงจากหูฟัง FIIL Belt นะครับ เสียงย่านเบสของ FIIL Belt นั้นมี Impact และแรงประทะของเสียงที่หนักแน่นดุดัน มีความกระชับและทุ้มรู้สึกถึงความกว้างใหญ่ของย่านเบสเยอะเลยทีเดียวครับ เสียงกลางจะให้ความรู้สึกหนาๆอุ่นๆ และมีรายละเอียดที่ดี มีความชัดเจน เสียงร้องจะค่อนข้างอยู่ระนาบเดียวกันกับเสียงในย่านเบสในระดับหนึ่งครับ แต่เสียงยังคงแยกกันได้ดี ไม่ทับกันเลย ย่านเสียงแหลมมีรายละเอียดที่ดีเช่นกันครับ เก็บได้ครบเคลียร์โทนเสียงแหลมจะไม่ได้รู้สึกแหลมมากเกินไป ยังรู้สึกถึงปลายเสียงอยู่ เวทีและมิติเสียงก็ยังทำได้ดีเหมือนอีกหลาย ๆ ตัวของแบรนด์ FIIL เลยครับ มีมิติที่ดีชัดเจน แยกเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ว้าว ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนๆจะถูกใจหูฟังทั้งสองรุ่นที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกและมีความสุขในการฟังเพลงนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เลือกตัวไหนดีเนี่ย เท่ทั้งคู่เฟี้ยวทั้งคู่เลยเนี่ย